นายเห็นเหมือนที่ฉันเห็นใช่ไหม สองคนนั้นมีใจให้กันแน่ๆ
ผมเองก็มีใจให้ธิดาเหมือนกัน จะไม่ผิดใช่ไหม ถ้าผมจะไม่ยอมแพ้
ไม่ผิด เพราะฉันก็ไม่ยอมให้ธิดารักกับพี่รวิทย์เหมือนกัน
ที่ผ่านมาไม่เคยมีหลักฐานพิสูจน์ได้เลยว่าพ่อฉันกล่าวหาว่าแม่ฉันคบชู้ ฉันมีแต่ความเชื่อที่คอยปลอบฉันตั้งแต่เด็ก แม่ฉันบริสุทธิ์ แต่วันนี้ ความเชื่อทุกอย่างของฉันมันได้พังทลายลงไปแล้ว ความจริงมันช่างโหดร้ายกว่าที่ฉันคิดไปเยอะ
นายอาจจะรู้ความจริงแค่ด้านเดียวก็ได้ คนที่ให้คำตอบเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คือแม่ของฉันนะ
แม่ของเธอเกี่ยวอะไรด้วย
ฉันหมายถึงแม่ของนายน่ะ นายยังไม่เคยฟังความจริงจากปากแม่ของนายใช่ไหม
ฉันตามหาแม่มาโดยตลอด สืบจนรู้ว่าแม่น่าจะยังมีชีวิตอยู่ แต่ฉันก็ไม่เคยหาแม่เจอเลย คนหนึ่งตามหา อีกคนพยายามหนี คงไม่มีวันที่จะได้เจอกัน
มียืมบ่าแล้วเหรอ
ไม่อะ ไม่อยากอ่อนแอ ฉันต้องไม่อ่อนแอ ยิ้มอะไรอะ
ความจริงแล้วนายไม่ใช่คนอ่อนแอหรอก แต่นายเป็นคนอ่อนไหวแล้วก็อ่อนโยนมาก คนอื่นไม่รู้แต่ว่าฉันรู้
พี่ละวิทย์คะ เมื่อวานเรามีนัดกันไม่ใช่หรอทำไมพี่ถึงไม่มาตามนัดอ่ะ เป็นอะไรไป
พี่ขอโทษนะ แต่เมื่อวานมีคนให้เบาะแสที่อยู่ของแม่พี่ แต่พอพี่ไม่ถึง สุดท้ายก็ไม่ใช่แม่พี่อยู่ดี เป็นแบบนี้ตั้งไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
ไม่เป็นไรนะ อย่ายอมแพ้นะคะ
ที่จริงก็รู้ทั้งรู้นะ ว่าแทบไม่มีหวังเลยที่พี่จะได้เจอกับแม่อีก แต่ไม่รู้ทำไม หัวใจไม่ยอมหมดหวังสักที
ทำไมพี่ถึงอยากเจอแม่ขนาดนั้นหรอคะ
ถึงพี่จะแทบจำอะไรไม่ได้เลยก็ตาม แต่พี่ก็ยังสัมผัสและรู้สึกได้ว่า นอกจากแม่และพี่เลี้ยงในวัยเด็กของพี่แล้ว ไม่มีใครรักพี่เลย ไม่มีเลย
ความรักให้เธอหมดเลยทั้งใจ นั้น